สวัสดีค่ะ วันนี้ ขวัญมีลิปมันจะมาแชร์ให้เพื่อนๆดูนะคะ ก่อนอื่นเลยเนี่ยจะขอพูดว่าขวัญเนี่ยเป็นคนที่หน้าแห้งแล้วก็ริมฝีปากแห้งมาก เป็นคนที่ไม่ชอบลิปมันที่มีสี เหมือนแบบ ทำไมถึงไม่ชอบ เพราะว่าเวลาที่ทาแล้วเนี่ย เวลาผ่านไปสักพักเนี่ยสีนี่ก็คือจะติดตรงที่ริมฝีปากเราเหมือนเป็นคราบอะค่ะ แล้วจะทำให้ปากเรามันรู้สึก แห้งมากขึ้นเนาะ ขวัญก็เลยไม่ชอบแบบนั้น ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาจะชอบใช้ลิปมันแบบไม่มีสี แล้วก็ธรรมดา ไม่ชอบใช้ลิปกลอส ไม่ชอบความหนึบ ไม่ชอบ shimmer เพราะว่ามันยิ่งทำมันรู้สึกว่าเวลาที่เราปากเราแห้งใช่ไหมคะ ก็จะมีแบบเหมือนกากเพชรติดที่ริมฝีปากเนี่ยรู้สึกรำคาญมาก สิ่งที่ดีที่สุดก็คือลิปมันธรรมดาเลย โอเค ขวัญจะมาโชว์ให้ดูนะว่าขวัญเนี่ยมีลิปมันตอนนี้ไว้ครอบครอง กี่ตัวแล้วก็ ใช้ดีมากๆแบบจะแชร์เพื่อนๆดูนะคะ ถ้าสมมุติเพื่อนๆสนใจก็ลองไปหาซื้อมาใช้ดูเนาะ ใช้ดีจริงๆ ตัวแรกนะคะก็นี่เลย Egyptian Magic นะคะ ตัวนี้ขวัญใช้กับทุกสิ่งอย่าง ตั้งแต่หัวจรดเท้าหมักผม มาร์กหน้าทาตัวได้หมดเลยนะคะ ดูขวดนี้แบบ เผลอแล้วอ่ะ แล้วก็ ใช้ไปครึ่งหนึ่ง ครึ่งกระปุกแล้ว ตัวนี้ซื้อมาแค่2เดือนค่ะ ก่อนหน้านี้ใช้หมดไปแล้ว1กระปุก อันนี้กระปุกที่2เนาะ ส่วนที่2ก็คือตัวนี้ค่ะ Kiehl's ตัวนี้จะเป็นกลิ่นCranberry ตัวนี้จะเป็น Original ไม่มีกลิ่นนะคะ ก็ชอบมาก 2 ตัวนี้หอม แล้วก็ตัวถัดไป e.o.s e.o.s นี้ใช้มาหลายกลิ่นหลายสีแบบเขาเรียกว่าอะไรอะหลายแพคเกจจิ้งสีของเขานะคะ ใช้มาหลาย ใช้หมดมาหลายลูกแล้วแล้วว่างั้นก็นี้ลูกนี้หมดแล้วด้วยเหลืออีกนิดนึงก็จะพยายามใช้ต่อไปให้หมด ส่วนลูกนี้ก็ครึ่งหนึ่งแล้ว โอเค แล้วก็นี่ค่ะ ตัวนี้ Body Shop ตัวนี้ก็เพิ่งน้องใหม่เพิ่งซื้อมาลอง ซึ่งซื้อมาลองใช้ได้1อาทิตย์รู้สึกว่าก็โอเคนะ ถามว่ามันติดนานไหมน่ะ แป๊บเดียวมันก็แบบ รู้สึกหายไปแล้วต้องแบบเติมตลอดอะไรเงี้ย แต่ถามว่า ไม่ทำให้มีคราบที่ปาก แล้วก็ไม่ทำให้เหมือนกับ มันแห้งมากขึ้นก็ถือว่าโอเคค่ะ แล้วก็ตัวนี้ Dr. Lipp ตัวนี้ขวัญได้เข้ามาตอนที่ไปไม่แน่ใจอ่ะไม่ Sephora ก็Ulta นะ ตัวนี้จะอยู่ตรงที่เคยบอกไว้ในคลิปที่แล้วนะคะ ที่ตรง To Go ก่อนที่เราที่จะไปจ่ายตังค์ใช่ไหม มันจะมี To Go แบบ To Go เคาน์เตอร์เล็กๆสำหรับของไซส์เล็กให้ทดลองอะไรประมาณนี้เนาะ ก็นี้ได้มาดีมากเลยนะร้อยนี่ 100% natural เนี่ย ก็กะว่าเดี๋ยวถ้าหลอดนี้หมดจะไปซื้อหลอดใหญ่มาใช้ แล้วก็อีกตัวหนึ่งเนาะ ตัวนี้รักมาก ตัวนี้แบบเลิศมาก เนี่ยค่ะ ลิปมันยี่ห้อนี้ ไม่รู้เพื่อนๆเคย เห็นกันหรือเปล่า ก็เนี่ยค่ะ Mojito Lip Balm นะคะ เนี่ย ตัวนี้นี่เป็นแบบ ใช้ทาก่อนนอน ทาหนาๆก่อนนอน ตื่นเช้ามานี่ปากรู้สึกนุ่มชุ่มชื่นมาก แล้วก็ไม่เป็นคราบ แล้วก็เวลาตอนเช้าที่เราตื่นมาใช่ไหมคะ จะรู้สึกว่ายังมีลิปมันอยู่ที่ปากอยู่อะ เลิศมากตัวนี้ ชอบมาก ก็กะว่าเดี๋ยวจะไปซื้อตุนไว้อีกนะ ก็มีแค่นี้ค่ะ ลิปมันของขวัญ ยังไงเพื่อนๆสนใจตัวไหนก็ลองไปหาใช้มาดูเนาะ ก็ขอบคุณค่ะสำหรับคลิปนี้ที่ชมหน้าสดเลยวันนี้ไม่ได้ออกไปไหนอยู่บ้านก็เนี่ยแหละค่ะหน้าอยู่บ้านประจำไม่แต่งหน้าทาแต่ครีม บำรุงผิวแล้วก็ลิปมันแค่นี้ โอเคค่ะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย